ไม่รู้จะทำอะไร ว่างจัด ขนมเข่ง ขนมเข่ง ไม่ใช่เทศกาลตรุษจีนนะคะป้าแม่นา แม่นาก็มีเชื้อสายจีนนะจ๊ะ แต่ทีนี้ที่นี่หาขนมเข่งกินยาก ทำเองเลยจ้า จะใหญ่หน่อยนะ เพราะว่ากระทงมันไซส์ใหญ่ไม่มีไซส์เล็ก เสร็จแล้วหน้าตาขนมเข่งแม่นายังร้อนอยู่ ก็แต้มสีสันเรียบร้อยละ <laughs> ยังนึ่งอีกซึ้งหนึ่งทำสองซึ้ง ทาน้ำมันนี่ร่อนเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ร่อนนี่ร่อนค่ะร่อน รอให้เย็นก่อน ธงมันใหญ่ใหญ่ กะกินอันเดียวอิ่ม ใบตองมันใบตองมันจะ แม่นาก็ล้างมาแล้วนะ แต่มันก็จะเป็นคราบอะนะ เพราะใบตองแห้ง โอ้ย ติดหนักๆ ยังไม่เย็นน่ะ รอแป๊บนึง อยากกินอยากกินนะ <laughs> แต่มันยังไม่เย็น ต้องรอให้มันเย็นก่อนมันยังร้อนอยู่ เพิ่งยกออก รอให้มันเซ็ตตัวก่อนให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะ ก็จะบอกว่าวันนี้ทำขนมเข่งนะจ๊ะ อยู่เมืองนอกต้องทำเป็นให้ทุกอย่าง อะไรที่ไม่เป็นก็ต้องหัดทำ ถ้าไม่หัดทำก็ไม่ได้กิน นี่แม่นะตั้งใจว่า เดี๋ยวจะทำบัวลอย เพราะว่ามีแป้งอยู่หนึ่งถุง จะปั้นบัวลอยไว้ นึ่งกินนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ